สวัสดีค่ะทุกคนโกโก้ techyladygogo นะคะ วันนี้โกโก้มาทำคลิปสารพันฉันจะพอกนะคะ ก็จะหยิบมาสมาพอกหน้ากัน วันนี้เอามาสจาก เซเว่น อีเลฟเว่น มารีวิวกันนะคะ ชื่อว่า Jenny Sweet Perfect Plankton Cream Mask นะคะ เป็น cream mask ที่ไว้ใช้พอกหน้ามีส่วนผสมจากแพลงก์ตอนสาหร่ายทะเลนั่นเองนะคะ ช่วงเนี้ยกระแสการดูแลผิวด้วยแพลงก์ตอนมาแรงนะคะ ก็เห็นในท้องตลาดมีแบบน้ำตบมีครีมบำรุงอะไรอย่างเงี้ยที่มีแพลงก์ตอนผสมอยู่เยอะเลย เดี๋ยวเรามาพอกหน้าแล้วก็มารีวิวไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ค่ะเจ้า cream mask แพลงก์ตอนเนี่ยนะคะเขามาในซองสีฟ้าแบบนี้นะคะ หน้าซองเขาก็จะเป็นรูปเหมือนกับน้ำตบแพลงก์ตอน แล้วก็มีรูปผู้หญิงเกาหลี แล้วก็มีมาสนะคะ มันในรูปมันจะเป็นมาสแผ่นแต่จริงๆแล้วมันจะเป็น cream mask นะคะ เอาล่ะเรามามาสกันเลยดีกว่านะคะ ก็ฉีกซองตรงนี้ออกมา เนี่ยแล้วด้านในมันก็จะเป็น cream mask อยู่ด้านในนะคะ นี่เป็นมาสสีขาวๆแบบนี้เลย วิธีใช้นะคะที่ซองเขาก็บอกว่าหลังล้างหน้าให้สะอาดแล้วในนี้ล้างหน้ามาแล้วนะคะ แต่ว่าแอบเขียนคิ้วมานิดนึงจะได้ไม่โลนนะ หลังล้างหน้าให้สะอาดแล้วทา cream mask ให้ทั่วใบหน้านะคะ นวดเบาๆ โอเค ทาไปนวดไป เนื้อมาสเป็นสีขาวๆเนียนๆนะคะ แล้วก็มีกลิ่นหอมอะหอมแบบสะอาดสะอาด ผ่อนคลายผ่อนคลายแนวๆแบบเหมือนกลิ่น อธิบายไม่ถูกอะกลิ่นหอมนะคะเหมือนกลิ่นทะเลอะไรอย่างเงี้ย นวดเบาๆซองนึงให้มาเยอะเหมือนกันนะ พอกได้ทั้งหน้าแล้วก็ยังเหลืออยู่เลย เวลาพอกนะคะก็คือพอกให้มันหนาพอประมาณก็คือให้หนาพอที่จะไม่เห็นผิวด้านล่างนะคะ แต่ก็ไม่ต้องหนามากแต่ปริมาณที่เขาให้มาก็ว่ามันพอดีสำหรับการใช้หนึ่งครั้งนะคะยังเหลือด้วย เวลามาสเหลือเนี่ยก็มาสลงมาถึงคอเลย หน้าและคอจะได้แบบผิวสวยเท่ากันนะคะ และที่เหลือเนี่ยในซองเนี่ยก็เอาไว้มาสข้อศอกมาสมือมาสอะไรอย่างเงี้ยอย่าทิ้งนะคะ คือซองหนึ่งมันแบบใช้ได้ครั้งเดียวไม่ต้องเก็บไว้นะ เปิดแล้วใช้ให้หมดไปเลยนะคะ พอทาทิ้งไว้อย่างเงี้ยก็ทิ้งไว้ ยี่สิบ นาทีนะคะ ระหว่างรอเนี่ยเรามาดูส่วนผสมกัน เขาบอกว่าในมาสตัวนี้มีส่วนผสมอย่างที่บอกเลยก็คือมีส่วนผสมของแพลงก์ตอนสาหร่ายนะคะ ก็มีสาหร่ายหลายตัวเลยนะคะ แล้วก็มีส่วนผสมของสารสกัดจากไข่มุกธรรมชาตินะคะ ที่ช่วยให้หน้าผ่อง ไข่มุกเนี่ยมันจะมีพวกอะมิโนแล้วก็แร่ธาตุเยอะนะคะ ก็ช่วยบำรุงผิวหน้า แล้วก็มันจะช่วยดูดซับความมันด้วยทั้งสาหร่ายทั้งไข่มุกนะคะทำให้หน้าเนี่ยมีโอกาสเป็นสิวน้อยลง แล้วก็มี hyaluronic acid นะคะ ช่วยให้ผิวหน้าชุ่มชื้น แล้วก็มีไนอาซินาไมด์หรือวิตามิน บี สาม ที่จะช่วยให้ผิวหน้าผ่องขึ้นนะคะ ลดรอยด่างดำ แล้วก็ลดความมันบนใบหน้าด้วย มีวิตามิน บี ห้า ที่อยู่ในรูปแคลเซียมแพนโตธีเนตนะคะ แล้วก็มีวิตามินซี มีวิตามิน E แล้วก็วิตามิน บี หก ด้วย ก็คือมีเน้นๆก็คือมีสาหร่าย มีพวกส่วนผสมของทะเลแร่ธาตุแล้วก็วิตามินนะคะ เดี๋ยว ยี่สิบ นาทีเรามาดูกันนะคะว่ารู้สึกยังไงบ้าง อืม มาดูเนื้อ cream mask กันใกล้ๆนิดนึง เป็นแบบนี้ ระหว่างพอกก็รู้สึกแบบเหมือนกับชุ่มๆหน้าผิวแบบรู้สึกเย็นๆนะคะ ผ่านไป สิบเอ็ด นาทีแล้วนะคะ ก็มาสก็ยังแบบ อุ๊ย เป็นไปจับ มาสก็ยังไม่แห้งนะ ก็คือแบบมาสอันนี้ก็คือมาสแล้วมันจะให้ความชุ่มชื้น มันจะไม่ได้แห้ง เป็นแบบแข็งๆนะคะ ก็ยังสบายหน้าอยู่ ไปเล่นเกมบนมือถือก่อนนะ อีก สิบ นาทีกลับมาเจอกันค่ะ ค่ะ ก็ครบ ยี่สิบ นาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาล้างออกกัน จริงๆอ่ะ ทิ้งไว้เกิน ยี่สิบ นาทีก็ไม่ได้มีผลเสียอะไรหรอก เสียอย่างเดียวคือเสียเวลานะคะ เดี๋ยวจะมาล้างกันตรงนี้เลยแล้วกันนี่ เตรียมน้ำมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เวลาล้างเนี่ยเนื้อมาสมันก็จะละลายออกมาเป็นเหมือนกับน้ำนมนะคะ เนี่ยเป็นอย่างเงี้ย เป็นเหมือนน้ำนมออกมา เดี๋ยวขอไปล้างให้หมดก่อนนะคะ เวลาล้างออกจะล้างด้วยน้ำเปล่าแบบนี้ก็ได้ หรือว่าจะใช้ฟองน้ำนะคะ หรือว่าผ้าขนหนูเนี่ย สะอาดสะอาด จุ่มน้ำอุ่นๆนะคะ แล้วเช็ดออกก็ได้ แบบไหนก็ได้ แล้วแต่สะดวกนะ แต่ทำตรงนี้ใช้ผ้าสะดวกกว่า เบาๆมือนะคะ ค่ะ ก็ล้างมาสออกแล้วนะคะ ก็ผิวจะรู้สึกผ่องขึ้น แล้วก็รู้สึกมันจะเนียนๆนุ่มๆนะ จับแล้วแบบผิวมันจะสะอาดสะอาดลื่นๆ รู้สึกชุ่มชื่นดีด้วยนะคะ รู้สึกผิวสบายๆอ่ะ ให้ดูใกล้ๆ อืม นะ ผิวมันก็จะดูชุ่มๆ สะอาดสะอาด ดูโกลว์นะคะ Jenny Sweet Perfect Plankton Cream Mask เนี่ยนะคะ ก็ใช้สักสัปดาห์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้งนะคะ โดยที่ถ้าเกิดใช้ต่อเนื่องไปเรื่อยๆในหน้ามันจะค่อยๆผ่องขึ้น แล้วก็จุดด่างดำมันก็จะดูค่อยๆจางลงนะคะ แล้วก็ความกระชับผิวก็จะมากขึ้นด้วย มาสเสร็จก็บำรุงผิวต่อแต่งหน้าได้ตามสบายเลยนะคะ ค่ะก็มาสเสร็จแล้วนะ สรุปก็คือว่าเป็นมาสราคา ยี่สิบ บาทที่ใช้ ยี่สิบ นาทีที่ถือว่าโอเคเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากจะลองไปซื้อมามาสบ้างเนี่ยนะคะ ก็ไปดูได้ตาม 7-eleven นะคะ หรือว่าตาม EVEANDBOY แล้วก็ร้านค้าชั้นนำนะคะ ซึ่งโกโก้จะทิ้งลิงก์ทิ้ง ไอ จี อะไรพวกนี้ไว้นะคะ ใช้แล้วเป็นยังไงก็คอมเมนต์บอกกันบ้าง หรือว่ามาคุยกับโกโก้ได้อีกช่องทางหนึ่งนะคะ ที่ facebook dot com slash techyladygogo ค่ะ เดี๋ยวมีมาสอะไรดีๆ จะเอามามาสให้ชมกันอีกนะคะ ขอบคุณที่ชมมาจนจบนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ คอมเมนต์ แล้วก็ subscribe Channel ของโกโก้ด้วยนะคะ เวลามีอะไรใหม่ๆ จะได้มาคุยกันอีกค่ะ วันนี้โกโก้ไปก่อน พบกับ Techyladygogo ได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ